ข้าพเจ้าขอให้คนที่เกี่ยวข้องกับไพ่ชุดนี้ได้เข้ามาดู คำทำนายนี้ ใครที่ผ่านมานี่คือดวงของคุณ ภายใน3วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ หยิบสดนะคะ โอ้ย 3ไม้เท้า Magician 4เหรียญ ช่วงนี้นะ เดี๋ยวจะทายแบบ แม่นๆเลยนะ เชื่อไหมว่าจะทายแม่นๆ เชื่อเนาะ เชื่อเถอะ เชื่อเถอะ จะทายแม่นๆจริงๆ คุณไปดูนะ คุณไปดู ในตู้เย็นหรือในครัวที่บ้านคุณตอนนี้นะ มีของที่หมดอายุแล้วต้องทิ้ง เก็บทิ้งด้วย หรือขนมหรือของกินอะไรบางอย่างที่มันสมควรจะทิ้งแล้วเนี่ย ยังอยู่ แล้วก็มีขยะ ที่ ควรจะทิ้งแต่ยังไม่ทิ้ง ไม่รู้สะสมไว้ทำไมเอ่ย มันจะขึ้นราคาหรือมันจะไปขายได้หรือยังไงเอ่ย เอาไปทิ้งก่อน โอเคไหม ต่อไป ให้ระวัง คุณจะทำของ เล็กๆชิ้นหนึ่งหายในช่วงนี้ อย่างเช่น ของเกี่ยวกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หรือเครื่องมือเครื่องไม้อะไรบางอย่าง ที่เป็นชิ้นเล็กๆ หล่นแล้วหาไม่เจอ หรือหาย เก็บดีๆ หรืออาจจะเป็นเงินเล็กเงินน้อย หรือจะเป็นเหรียญ หรือจะเป็นของเล็กๆน้อยๆ หรือจะเป็นของแบบ ชิ้นเล็กๆอ่ะ นี่ช่วงเนี้ย หล่นแล้วหายหาไม่แต่มันไม่ได้หายไปไหนหรอก และอย่าไปคิดว่าใครขโมยของด้วย เป็นบ้าจ้ะ หายเองจ้ะ หล่นเองหาเองหาเองจ้ะ ไม่มีใครยุ่งจ้ะ ของตัวเอง บางทีก็หล่นลงไปในกองของอะไรก็ไม่รู้นะ แล้วหาไม่เจอนะ อยู่แถวนั้นแหละ อยู่ตรงที่มีอะไรยุ่งๆ หรืออาจจะอยู่ใต้โซฟา อยู่ใกล้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ใกล้ปลั๊กไฟ ใกล้อะไรเนี่ย ภายใน3วันนี้ จะมีข่าวดีบางเรื่อง แบบดีๆ อย่างเช่นได้โชค หรือได้รับการติดต่อจากคนที่รออยู่ หรืองานที่รออยู่ ถ้าอะไรที่เราไม่รู้ว่าเขาจะเอาเราไหม หรือไปสมัครงานแล้วมันจะได้ไหมเนี่ย 3 วันนี้จะได้ เงินทองช่วงนี้ ไม่ค่อยอยากใช้ อยากจะเก็บเงิน คิดเรื่องเงินอยู่อยากเก็บอยาก ประหยัดอยากอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเก็บของเก่ามาขายก็ได้ อย่างเช่นแบบ อะไรที่ขายได้อะไรที่มีคุณค่ามีราคาอย่างเงี้ย เราไม่ใช้แล้วอ่ะ อาจจะได้เก็บมาขายในช่วงนี้ หรืออาจจะได้แบบ เคลียร์หรือให้คนอื่นไป ลักษณะอย่างนั้น ใครรอเงินอยู่จะได้ ใครรองานอยู่จะได้ ช่วงนี้ไอเดียบรรเจิด คุณจะคิดไอเดียใหม่ แล้วสำเร็จด้วย ภายใน 24 ชั่วโมงนี้ คุณจะได้กินเครื่องดื่ม ดื่มเครื่องดื่ม สีดำ หรือสีเข้ม ด้วย หรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของนม ก็ได้ คุณจะ มีแผน เกี่ยวกับการเรียนรู้อะไรบางอย่าง เกี่ยวกับเทคโนโลยี หรืออะไรที่คุณแบบ เกี่ยวกับออนไลน์หรือเทคโนโลยีอ่ะ หรือเรียนออนไลน์ก็ได้ หรือศึกษาเทคโนโลยีอะไรบางอย่างก็ได้ในช่วงเนี้ย เหมือนจู่ๆก็จะเป็นคนไฮเทคขึ้นมา ถ้าใครไฮเทคอยู่แล้วไฮเทคกว่าเดิม ถ้าใครไม่ค่อยไฮเทคจะเริ่มเรียนรู้ความไฮเทคกับตัวเอง คุณลองดู บัตรเครดิต หรือบัตร ประชาชนหรือบัตร ATM คุณอาจจะมีบัตร สีม่วง หรือสีชมพู ก็ได้ ถ้าคุณมีเลขมีสีที่อาจารย์บอกเนี่ย ม่วงหรือชมพูหรือน้ำเงิน เนี่ยนะ เลขท้ายบัตรนั้นจะนำโชคมาให้คุณ เดี๋ยวคุณเนี่ย จะได้ ดาวน์โหลด โปรแกรมหรือคลิปหรืออะไรบางอย่าง ใน 24 ชั่วโมงเนี้ย หรือเปิดอะไรแล้วมันต้องรอโหลดอะ หมุนหมุนหมุนน่ะมันมีภาพอะไรหมุนหมุนรอโหลดอยู่อย่างเงี้ยขึ้นมา 24 ชั่วโมงที่แล้วหรือ 24 ชั่วโมงต่อจากนี้ก็ได้ ระวัง อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้าน จะมีปัญหาในตอนนี้ ไฟช็อตไฟตก ไฟ กระพริบ ไฟขาด เป็นลักษณะการช็อตเนี่ย ช่วงนี้เลยตอนนี้เลย อาจจะเกิดขึ้นแล้วหรือว่ากำลังจะเกิดก็ได้ในช่วงระยะนี้ ต้องซ่อมอ่ะ บางอย่างต้องซื้อใหม่ เครื่องใช้ไฟฟ้าบางอย่างอาจต้องซื้อใหม่อาจจะซ่อมไม่ได้ อาจต้องซื้อ ในระยะใกล้ตัวคุณตอนนี้ ที่คุณมองเห็นอาจจะมีแก้วอยู่ แก้วหรือถ้วยอะไรบางอย่าง หรือชามอะไรบางอย่างอยู่ ภายใน3วันนี้นะ รับเงิน รับงาน แล้วก็ จะมีโปรเจกต์ใหม่เกิดขึ้นในหัวคุณ จะมีโชคอย่างไม่คาดคิด จะเจอคนบางคนที่ไม่ได้ plan ไว้ว่าจะเจอ จู่ๆเขาก็นัดมา จู่ๆเขาก็ติดต่อมา หรือจู่ๆก็มาเซอร์ไพรส์ ในช่วง3วันนี้ เดี๋ยวอีก3วัน จะคิดเรื่องเก็บเงินเก็บทองแล้วจะได้เก็บ พิมพ์คำว่ารับคำทำนายที่ดี